ก็อยู่แบบต่ำนะ พี่นุ้ยคิดว่าบ่ายนี้หรือเย็นนี้ฝนอาจจะตกอีกนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะทะเลเช้ามืดก็ขึ้นมานะคะ เป็นเรือไดหมึกนะคะ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงร้านที่เราจะไปซื้อของทะเลกันแล้วนะคะ กุ้งตัว ทำนาข้าวแล้วก็จะมีนาเกลือนะคะ มีเรือออกทะเล เรือเล็กหาปลาหาหมึกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เย็นเย็นก็ลงทำนาข้าวแล้วก็จะมีนาเกลือนะคะ มีเรือออกทะเล เรือเล็กหาปลาหาหมึกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เย็นเย็นก็ลงเขยน้องสาวพี่นุ้ยเองนะคะ เขาปลูกต้นสนไว้นะกำลังสวยสวยงาม วันนี้พี่นุ้ยได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศดีๆนะคะ เพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ แต่เลเช้ามืดก็ขึ้นมานะคะ เป็นเรือไดหมึกนะคะ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงร้านที่เราจะไปซื้อของทะเลกันแล้วนะคะ กุ้งตัวเย็นแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเส้นนะคะ พื้นที่ที่ทำนาเขาจะเป็นช่วงยาวลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นป่าสนนะ ป่าสนของน้องตรงบริเวณนี้นะประมาณแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดน้ำเลยค่ะนะ ตรงนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ อันนี้เป็น เขาจะปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ทำนาเกลือนะ อันนี้อยู่ใกล้ทะเลนะ ตรงข้ามไปอีกฝั่งของถนนก็จะเป็นทะเลคอกวัวนะคะ เขาเลี้ยงวัวขุนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆว่านาเขายังไม่ได้หว่านกล้านะคะ ยังไม่ได้หว่านกล้า ยังไม่ได้ไถนะ ยังไม่ได้ไถนานะคะ อากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะ เป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้น แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเส้นนะคะ พื้นที่ที่ทำนาเขาจะเป็นช่วงยาวลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นป่าสนนะ ป่าสนของน้อง เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะ เป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้นบ้าน ญาติของพี่นุ้ยอยู่ แถบนี้ก็มีหลายหลายหลายหลังคาเรือนนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวย เมฆสีเทานะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆ อากาศดีบรรยากาศดีมากๆ เราอยู่กับธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ไม่มีภูเขานะคะ มีแต่ว่านา วันนี้พี่นุ้ยได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ แต่ใหญ่ๆหมึกตัวใหญ่ๆนะคะ ใหญ่ๆหมึกตัวใหญ่ๆนะคะ บ้าน ญาติของพี่นุ้ยอยู่แถบนี้ก็มีหลายหลังคาเรือนนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวย เมฆว่านาเขายังไม่ได้หว่านกล้านะคะ ยังไม่ได้หว่านกล้ายังไม่ได้ไถนะ ยังไม่ได้ไถนานะคะ อากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ เมฆเลเช้ามืดก็ขึ้นมานะคะ เป็นเรือไดหมึกนะคะ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงร้านที่เราจะไปซื้อของทะเลกันแล้วนะคะ กุ้งตัวใหญ่ก็อยู่แบบต่ำนะ พี่นุ้ยคิดว่าบ่ายนี้หรือเย็นนี้ฝนอาจจะตกอีกนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ข้าวแล้วก็นาเกลือแล้วก็ทะเลนะคะ โซนนี้จะไม่มีภูเขา ตรงนี้จะเรียกว่าบางแก้วนะคะ อยู่อำเภอ บ้านแหลมนะคะเพื่อนๆ มากๆเลยนะคะ ดินดีด้วยนะคะเพื่อนๆ มีต้นทองอุไรอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ อันนี้ ละแวกนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆ อากาศดีบรรยากาศดีมากๆ เราอยู่กับธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ไม่มีภูเขานะคะ มีแต่ว่านาว่านาเขายังไม่ได้หว่านกล้านะคะ ยังไม่ได้หว่านกล้า ยังไม่ได้ไถนะ ยังไม่ได้ไถนานะคะ อากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ เมฆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมาทางบ้านคนแล้วนะคะ ชาวบ้านก็จะปลูกบ้านอยู่ละแวกนี้ ก็ห่างๆนะบ้านไม่ติดกันนะคะ เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะ เป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้น วันนี้พี่นุ้ยได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศดีๆนะคะ เพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเส้นนะคะ พื้นที่ที่ทำนาเขาจะเป็นช่วงยาวลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นป่าสนนะ ป่าสนของน้องตรงบริเวณนี้นะ ประมาณแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดน้ำเลยค่ะนะ ตรงนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ อันนี้เป็นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมาทางบ้านคนแล้วนะคะ ชาวบ้านก็จะปลูกบ้านอยู่ละแวกนี้ ก็ห่างๆนะบ้านไม่ติดกันนะคะ เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะ เป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้น ตรงบริเวณนี้นะ ประมาณแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดน้ำเลยค่ะนะ ตรงนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ อันนี้เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะ เป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้น เขาจะปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ทำนาเกลือนะ อันนี้อยู่ใกล้ทะเลนะ ตรงข้ามไปอีกฝั่งของถนนก็จะเป็นทะเลข้าวแล้วก็นาเกลือแล้วก็ทะเลนะคะ โซนนี้จะไม่มีภูเขา ตรงนี้จะเรียกว่าบางแก้วนะคะ อยู่อำเภอ บ้านแหลมนะคะเพื่อนๆ เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะเป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้นคอกวัวนะคะ เขาเลี้ยงวัวขุนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ทำนาข้าวแล้วก็จะมีนาเกลือนะคะ มีเรือออกทะเล เรือเล็กหาปลาหาหมึกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เย็นเย็นก็ลงทะเลก็อยู่แบบต่ำนะ พี่นุ้ยคิดว่าบ่ายนี้ หรือเย็นนี้ฝนอาจจะตกอีกนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะเป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้น เขาจะปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ทำนาเกลือนะ อันนี้อยู่ใกล้ทะเลนะ ตรงข้ามไปอีกฝั่งของถนนก็จะเป็นทะเล วันนี้พี่นุ้ยได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศดีๆนะคะ เพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ แต่ เขาจะปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ทำนาเกลือนะ อันนี้อยู่ใกล้ทะเลนะ ตรงข้ามไปอีกฝั่งของถนนก็จะเป็นทะเลมากๆเลยนะคะ ดินดีด้วยนะคะเพื่อนๆ มีต้นทองอุไรอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ อันนี้ ละแวกนี้ก็จะเป็นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมาทางบ้านคนแล้วนะคะ ชาวบ้านก็จะปลูกบ้านอยู่ละแวกนี้ ก็ห่างๆนะบ้านไม่ติดกันนะคะ ส่วนมากเขาจะทำนาข้าวนะคะ โซนนี้เนาะ ข้าวแล้วก็นาเกลือแล้วก็ทะเลนะคะ โซนนี้จะไม่มีภูเขา ตรงนี้จะเรียกว่าบางแก้วนะคะ อยู่อำเภอ บ้านแหลมนะคะ เพื่อนๆ ว่านาเขายังไม่ได้หว่านกล้านะคะ ยังไม่ได้หว่านกล้า ยังไม่ได้ไถนะ ยังไม่ได้ไถนานะคะ อากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ เมฆเคยน้องสาวพี่นุ้ยเองนะคะ เขาปลูกต้นสนไว้นะกำลังสวยสวยงาม วันนี้พี่นุ้ยได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศดีๆนะคะ เพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ แต่สีเทานะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆ อากาศดีบรรยากาศดีมากๆ เราอยู่กับธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ไม่มีภูเขานะคะ มีแต่ว่านา ทำนาข้าวแล้วก็จะมีนาเกลือนะคะ มีเรือออกทะเล เรือเล็กหาปลาหาหมึกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เย็นเย็นก็ลงทะตรงบริเวณนี้นะประมาณแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดน้ำเลยค่ะนะ ตรงนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ อันนี้เป็นคอกวัวนะคะ เขาเลี้ยงวัวขุนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะเป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้น เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะเป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้นเคยน้องสาวพี่นุ้ยเองนะคะ เขาปลูกต้นสนไว้นะกำลังสวยสวยงามด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมาทางบ้านคนแล้วนะคะ ชาวบ้านก็จะปลูกบ้านอยู่ละแวกนี้ ก็ห่างๆนะบ้านไม่ติดกันนะคะ คอกวัวนะคะ เขาเลี้ยงวัวขุนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่นุ้ยได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ แต่วันนี้พี่นุ้ยได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ แต่ตรงบริเวณนี้นะประมาณแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดน้ำเลยค่ะนะ ตรงนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ อันนี้เป็นกระทงนาข้าวของเขาจะเป็นกระทงนาที่ใหญ่และกว้างนะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นนะ เป็นเส้น พี่นุ้ยก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นเส้น